เริ่มแล้ว เราก็งงอยู่ๆมาเออเอออีห่า
อื้ออะไรฮะ หรอ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
หรอ
เพราะว่าไอ้จิ๋วไม่ได้อยู่
ป๋าไม่ต้องเสียใจ
แล้วไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่เล่นละ แอลลี่
ไปด้วย มากันนั่งดีๆแอลลี่ ยิ้มมากัน
เออนี่แหละ
มันไม่ง่ายเหมือนปีที่แล้วนะ เบบี้ ถ้างั้นเดี๋ยวมันนี้จะให้น้องนอนนะ ไม่ใช่แค่ลูกรำคาญกูก็ร้อนตอนเนี้ย
ดูชุดสิ หนาเชียว เดี๋ยวเอายังไม่ใส่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่พร้อมกันพ่อแม่ลูก
ขนมให้ลูกเอาขนมมาสิพวกเรา
ทันไหม ไอ้กล่องนั้น
เอากล่องขนมมาสิ โอ้ย
ถ่ายรูปยิ้มหวานสวยๆกัน นี่นี่มอนี่ยิ้มหวานถ่ายให้
เอ้ย เอ้ย
นี่ขนมอยังนี่ยิ้มหวานสวยๆกัน ยิ้มหวานยิ้มหวานสวย
ขนมในครัวมีอีกต้องในครัวมี
ๆยิ้มหวานสวยๆกัน ในถุงอ่ะพี่ต้อมอันนี้แหละ
คนอื่น
อ้ำอ้ำ
ยิ้มหวานกัน
เออนี่แหละ
คนอยู่ข้างหลัง baby baby come here
ดีๆนั่งดี
baby นั่งดีๆอ่า baby นั่งยิ้มก่อนยิ้มให้น้าตั๊กก่อน
ยิ้มหวานให้ตาตาดูกัน ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกันนั่งดีๆอะไรอะไร
มันมีอันนึงมันมี
อะไรได้อะไรได้อะไรได้
ถ่ายได้หัวนะ
เดี๋ยวพี่ตั๊กไปยิงหมดละไปยิงหมดละไปยิงหมดละ
แม่พาไปนั่นแม่เอาจิ๋วให้นั่งก่อนนั่งรอนะ
เดี๋ยวจิ๋วจะมาถ่ายด้วยนะลูกนะ
แม่ไปเอาจิ๋วให้นะยิ้มหวานสวยๆยิ้มหวานสวยๆแม่เอาจิ๋วให้ อ่ะมองหน้าตายิ้มหวานกันแม่ผันไปเอาจิ๋วให้
เดี๋ยวนี้
ยิ้มเร็วเอาอีกเอาอีกเอาอีกเดี๋ยวไปเอาจิ๋วให้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขนมยกขึ้นนะก่อนนะก่อนดูขนมดิแม่แม่ดูขนมดิ
เบบี้นี่นี่
โอเค
มันไม่ง่ายเหมือนปีที่แล้วนะ
มันไม่ง่ายเหมือนปีที่แล้วนะ
โอ้เคี้ยวขนมด้วย
อยู่ไหมตั๊ก
มันจะมีได้อยู่ครับพี่
ฮะ
ได้อยู่
เอาอันที่ได้เอาอันที่ได้อยู่ได้เลย
โอเค
โอเค
อันนี้ยิ้มหวานเลย
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม ถ้าสวยแล้วถ้าสวยแล้วอยู่จบ ต้องหยิบมา
ไม่ต้องเรียนอีกสองคนจะได้แบบคลีนคลีนเออจะได้ส่งความสุขปีใหม่ให้ลูกค้า
สองสามครับ ป่าป่าหน้าเดียว
ป่าไม่
ทำไม
ได้แล้ว
อื้ออะไรอื้ออะไรฮะ
เพราะว่าไอ้จิ๋วไม่ได้อยู่
ป๋าไม่ต้องเสียใจป๋า
เอ๊ะหนูก็นึกว่าแค่ถ่ายแค่ถ่ายรูป
เหรอป๋า
แค่ถ่ายรูปคู่ ปลื้มปิ่มอะไรขนาดนั้น
อะไรวะ
พร้อมจ้ะโอเคหนึ่งสอง
ได้มา
เราก็แบบเอ๊ะทำไมป่าอื้ออื้อทำทำไมอ่ะสวีทสวีทไม่ได้เหรอมันคันเหรอป๋า
มันเริ่มแล้ว
เราก็งงอยู่ๆมาอื้ออื้ออีห่าคันตา
จบ จบช็อตนี้
I have to wear ear more or no more ear?
เขาบอกว่าเขาอายอันนี้ละ
เอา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 มา
คนอื่นไม่ต้องใส่ ear นี่ใส่ ear
มันน่ารัก
มันปีกระต่ายปีหน้ามันปีหน้ามันแบบเป็นแบบปีคนไทยอะเป็นปีกระต่าย
อ๋ออ๋อ
Okay.
เราถึงให้ใส่
ear ด้วยเหรอ
ป๋ามันเป็นปีกระต่าย
ปีหน้ามันเป็นแบบปีปีกระต่ายเป็นเขาเรียกต่ายเป็นเขาเรียกเป็นปีคนไทยมันปีกระต่าย
ไม่เอาหนูเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ต้องมันครอบไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคจะไปถ่ายรูปกัน
ต้อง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 ครอบแล้วติดข้างใต้คาง
เร็วๆเลยนะ ทุกคนไม่ต้องเสียงดังแล้วก็ลี้ภัยเลยนะ
ป่าโทษนะ
มันกำลัง
ป่าต้องใส่ก่อนแป๊บนึงป่าต้องทน
ตุ๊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 
Hurry up, hurry up.
ตุ๊ตุ๊มาเร็ว
เอาเอาได้แล้วไอ้ต้องต้องเอาเอาหูเอาหูนางเข้าไป
แล้วไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่เล่นแล้วแอลลี่
Oh, come on, Ellie, come on.
ไปด้วย
มาแอลลี่มา
พี่ไปจับ
เข้าไปเข้าไป
อ่ะอุ้มแล้วอ่ะใส่หูให้ด้วย
เดดี้จับหูเลยนะ
สวยนะยิ้มหวานสวยเหมือนจิ๋วนะ อันนี้นี่นี่ดูจิ๋วใส่ดูจิ๋วใส่
One, two,
จิ๋วก็ใส่ลูกจิ๋วก็ใส่
คราวนี้ครบแล้ว
อันนี้เรา
ครบแล้ว
เอา
เร็ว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 
มันเหมือนกระต่ายหน่อยเอาพี่พี่คว้าเลยเอาเร็วเร็วเร็วอันนี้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 อยู่นะป๋าจับผม
โอเคได้แล้วไปเอาจิ๋วไปนอน
จิ๋วไปแล้วละเธอหมดทันละ
ดูดูดู baby ดูสิ
อันนี้ไม่เป็นไรได้เลยพี่เพราะว่าตาเขาไม่ได้
ไม่เห็น
ได้
เยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
ไม่สวย โอเค
ติ๊กตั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 ก
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน
ไอ้ต้องใส่แว่นเหมือนเขาไหมตา
ไว้ของบ๊อบบี้
ตุ๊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 มาดูตรงนี้นะตุ๊ตุ๊นี่ตุ๊ตุ๊นี่มาดูนะวันนี้ทำนี้นะ จิ๋ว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 จ๋า
ตัวมามีก่อนตัวมามีก่อน
ฉันไม่สบาย
ฉีดยามามีโอเคไปฉีดยา ไปฉีดยาหมามีเดี๋ยว
เออไปเปิดเซฟมาเหรอคะ เดี๋ยวฮะ
What are you doing, baby? What are you doing? What are you doing, baby? What are you doing? What are you doing? ตุ้ยตุ้ยเดี๋ยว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 มันมีทำให้ก่อนลูกแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวน้องจะล้ม น้องยืนตัวก่อนลูกน้องยืนตัวก่อน baby ถ้างั้นเดี๋ยวมันมีจะให้น้องนอนนะเอามาเดี๋ยวเรามาเอเอกันนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยอมแล้ว
มันทิ้งตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาเดี๋ยวอุ้มดีกว่ามาให้ daddy อุ้มลูก baby ไม่ไม่ไม่ลงมาละมา มันไม่ง่ายเหมือนปีที่แล้วนะ
Okay.
จะให้ใส่ลูกเลยนะจะให้ลูกอยู่นี่นะน้องหนูมาลูกมา
พี่พี่บอลยังไม่ใส่ก่อน
ไม่เราต้องนั่งข้างบน ไม่งั้นบ๊อบบี้จะได้ดูไม่สูง เขาบอกให้ดูเขาบอกให้ดู เขาบอกให้เข้า
ไกลไปโอเคโอเคโอเคยิ้มแย้มยิ้มแย้มยิ้มแย้มเดี๋ยวเพิ่งทะเลาะกัน กำลังมากำลังมา
ฮองเฮาเสด็จงานนี้ใหญ่เพราะมีฮองเฮา
ได้เลยครับปากขยับมาตัวมัน
ตัวอะไรอ่ะลูกตัวอะไรเนี่ย
พี่แหม่มบอก
ให้ไหม
Is it snow?
โอเคหนึ่งสองเดี๋ยวที่หนึ่งมาหนึ่ง สองสาม
โอเค
เป่าได้ไหมมามีเป่าให้ดู
เออ
มีเป่าให้ดูมา
โอเคโอเค
เต็มเลยลูกดูสิเอาดูสิ
ปล่อยได้เลย
ได้แล้ว
โอเค
ไปดูกวางไหมเดี๋ยวพี่ไปดูกวางไหม วิ่งไป น้องมาตรงนี้น้องมายืนตรงนี้น้องมายืนตรงนี้ น้องมายืนตรงนี้จะเห็นลูก เอาอาหารใช่ไหม น้องเอาอาหารให้ใช่ไหม น้องเอาสิน้องป้อนสิ
โอเคพี่แหม่มบอก ให้อาหารกวาง
เข้ามาปากเข้ามา
โอเคอย่างนั้นเลย
Ellie, look at that.
โอเคได้ครับโอเค
โอเค
ไปแล้วก็เข้าตรงนั้นเสร็จเลย
<laughs> รู้กัน รู้กันเราอะ
ไม่เขินไม่เขิน
<laughs> ไม่เขินไม่เขิน
โอเค
สี
เอาคืนให้แม่ไป
<laughs>
<laughs> รวดเร็ว
Fun.
พวกเราทำงานรวดเร็ว
<laughs> เป็นกองโจร ไม่ใช่แค่ลูกรำคาญ กูก็ร้อนตอนเนี้ย
ดูชุดสิ หนาเชียว
ยิ้มหวานให้แม่ก่อนเดี๋ยวให้ดู มาจุ๊บก่อนให้ดู จุ๊บมามีก่อนให้ดู
โอ้ยจุ๊บ daddy ด้วย daddy daddy
ไปครับเรียบร้อย
Daddy, let's go.
เจอกันป๋า
Enjoy.
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ดูดิ
ไม่ มันจะเอามาทำอะไร
ดูไหมอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs>
อะไรอ่ะ
Look at that!
โอ้
We finally got our award!
เป็น silver ใช่ไหม โอ้
Yeah!
เย่ได้รับแล้วขอบคุณ YouTube มากเลย
ขอบคุณ YouTube and ขอบคุณ follower ของเรา
follower ของเรานะ
แม่บ๊อบที วีแอลลี่มาดูดิ
ทำให้เรามีวันนี้
Is this for Ellie? Yeah.
Yeah, I really like it.
You like it? Say thank you.
Yeah, thank you, thank you.
Thank you. We want to wish everybody a, a very Merry Christmas and Happy New Year. Stay healthy for the year two thousand twenty-three.
เป็นปีที่ค่อนข้างลำบากเนาะผ่านมาแล้วปีปีหนึ่งละมาอีกหนึ่งปี แต่เราก็ผ่านมันมาได้ เพราะว่าปีหน้าก็ขอให้ทุกคนได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีกว่าปีที่ผ่านๆมา ที่สำคัญอ่ะ เราน่าจะเจอสิ่งที่ดีกว่าที่ผ่านๆมาแน่ลูกเราเริ่มพูดยากขึ้นแล้วค่ะ
Yeah.
วันนี้ถ่ายรูปนะ โอ้โห เหนื่อยมาก ไม่เคยเหนื่อยอย่างนี้มาก่อน นี่ออกไปทำงานถ่าย outdoor ยังไม่เหนื่อยเท่านี้เลยนะกูเนี่ย
Yeah.
เนี่ยดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยดูสิ
<laughs> ดูไทยดูไทยดูดูดู
มันก็กิ้ง เนี่ยแล้วเด็กก็ตกลงไปคอยดูนะแล้วก็ตกลงไปอ่ะ
ไทย Yeah. Now, I hope you like our videos
ดูสิเนี่ย
that we have for Ali and our T V shows, and we hope you keep watching for next year.
ดูสิเนี่ยดูมันสิ ก็รอติดตามครอบครัวเราต่อไปเนาะเราก็ยังใช้ชีวิตแบบที่เราตั้งใจไว้ เราตั้งใจทำอะไรไว้ โดยเฉพาะตอนนี้ใจเราทุกคนทุกบ้านเนี่ยรวมอยู่ที่แอลลี่
Yeah.
เพื่อที่จะให้แอลลี่เติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพที่สุดของสังคม ก็หวังว่าพวกเราคงจะได้รับกำลังใจจากทุกคนอีกนะคะ
Bye bye.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ
Happy New Year, everybody.
Merry Christmas too ค่ะ เราเอาหน้ามานะ มาเราเป่ากันนะ หนึ่ง สอง เอาละเอาละ
ปักเป็นใช่ไหมดู
เอามามา มองดูดิมองลุงตักดิมองลุงตักดิเป่าใส่ลุงตัก เป่าใส่ลุงตักสิเป่าใส่ลุงเหลิมสิเป่าใส่ลุงเหลิมสิ
Stand up. Oh, where are you going?
โอ้ยดูดิอันนี้อะไรเนี่ยไอ้นี่ดูดิ โอ้ตาย
Oh,
มันยากแล้ว เพราะว่าไอ้ตู้มันเขารู้เรื่องเยอะแล้วไง
ปีหน้าก็ยากกว่านี้
อุ้ย อุ้ย อ่ะยืนนะมามีเกาะให้นะอ่ะยืนขึ้นมาปีนปีนปีน
Up, up.
เออเออโอเคเดี๋ยวมามีจะนับ one two three น้องค่อยจำโอเคอย่าพึ่งนะให้มามีนับก่อนนะหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันนับเลย เอาใหม่
เอามา
ยืนขึ้นเดี๋ยวที่จับนะหนึ่งเดี๋ยวจับจับสิ
ทิ้งตัวทิ้งตัว
มันรู้มันรู้